ฉันเป็นคนสุโขทัย ไกลจากกรุงเทพ400 กิโล สุโขทัยไม่ใหญ่ไม่โต แม้โอ้โหมีแต่ของดีๆ ฉันเป็นลูกพ่อขุนราม ชามสังคโลกนั้นก็พอมี พิพิธภัณฑ์ของเก่านานปี ประเพณีงานลอยกระทง เผาเทียนเล่นไฟ ผู้ตะไลใครเห็นก็งง เสียงดังมีพลังขึ้นโดงคอแตกโป่งโพงลงทกที ท่องเที่ยวเมืองสุโขทัย ได้เรียนรู้ที่อยู่ที่กิน สุโขทัยบรรยายไม่สิ้น
ค่ะสวัสดีค่ะอยากให้คุณครูช่วยแนะนำตัวแล้วก็เล่าประสบการณ์เกี่ยวกับตัวเองค่ะ
ครับนายจำลองพรหมเสนนะครับ เวลาเรา เขียนหนังสือก็ใช้นามปากกาว่าลองจ้องระวีนะครับเป็นคน Sawankhalok ถ้าผมนั้นถนัดในเรื่องของ บทกวีหรือบทกลอน
คุณครูชอบบทกวีบทไหนบ้างคะ
จริงๆแล้วครูชอบทุกเล่มนะครับชอบทุกเล่ม
อืม
ก็คือทำมาทั้งหมด6เล่มแล้วนะครับ เล่มแรกก็คือเล่มของสายลมบุปการนะครับในเล่มแรก อันนี้ก็จะเป็นเล่มที่2ครับ คือตามหาทะเลก็เป็นเล่มที่2เล่มที่3ก็เป็นสวนดวงใจ เล่มที่4ก็เป็น Sawankhalok ส่วนเล่มที่5ก็คือเรื่องสองฝั่งแม่น้ำเก่า และเล่มล่าสุดเล่มที่6เรื่อง หมู่บ้านในม่านหมอก เล่มล่าสุดนะครับจะเป็นเรื่องย้อนกลับไปในวัยเยาว์นะครับเป็นย้อนกลับไปไกลมากเลยตั้งแต่ครูเป็นนักเรียนเลยนะครับย้อน แล้วก็ผสมผสานย้อนกลับมาปัจจุบันนะครับ คุณสัญญานกกวีก็เลยตั้งนิยามว่า เดินถอยหลังไปข้างหน้า
ค่ะแล้วครูมีความสุขกับงานที่ครูทำไหมคะ
เวลาเราทำงานตามวารสารตามนิตยสาร เมื่อสัก 10-20 ปีที่แล้วนะครับ หน้าหนังสือมันจะมีคอลัมน์เล็กๆคอลัมน์กลอนนะครับเขาเรียกคอลัมน์กลอนนะ พอเราเขียนไปลงไว้เยอะๆมันก็จะมีต้นฉบับเยอะมาก ต้นฉบับ ถ้าครูจำไม่ผิดน่าจะเกือบ200กว่าชิ้นนะครับเราก็เขียนเรื่องใหม่ๆใส่ไปด้วยนะครับ เพื่อให้มันเกิดการ balance ระหว่างของเก่ากับของใหม่ ความคิดเราในวันนั้นกับความคิดของเราในวันนี้นะ
อืม
ก็สนุกนะครับสนุกในการทำนะ
อะไรเป็นจุดเริ่มต้นในการเขียนหนังสือคะ
จุดเริ่มต้นน่าจะเกิดจากการ การที่เราไปทำงานอยู่บ้านนอก โรงเรียนบ้านไร่พิทยาคมเมื่อสัก20 กว่าปีที่แล้วตอนแรกก็เขียนเรื่องทั่วไปก่อนเป็นพวกบทความสั้นๆความเรียงสั้นๆ หรือแม้แต่ที่เขาเรียกว่าเรื่องสั้นก็เขียนนะครับ สุดท้ายก็มาลงตัวที่การเขียนกลอนใช้เวลาไม่เยอะ นะครับในการเขียนแต่มันใช้เวลาเยอะในการคิด
ค่ะ แล้วก็ระยะหลังนี้มีคนที่เป็นโรคซึมเศร้าค่อนข้างเยอะอยากให้ครูให้กำลังใจคนที่เป็นโรคซึมเศร้าอะ
การให้กำลังใจก็มีเพื่อนมีคนที่เข้าใจเขามีคนที่เป็นห่วง
อยากให้ครูพูดคติประจำใจหนึ่งประโยคได้ไหมคะ
คติประจำใจก็คือ การเดินทางสายกลางดีที่สุดนะครับ ใช้ชีวิตแบบพอเพียง
ค่ะ แล้วก็คำถามสุดท้ายนะคะ ครูอยากจะบอกอะไรกับคนรุ่นหลัง
อะไรที่เราคิดว่า ทำแล้วไม่ลำบากใคร ไม่มีใครเดือดร้อน เราชอบเราก็ทำเราไปครับแต่อย่าให้คนอื่นเขาเดือดร้อน คือพยายามเดินสายกลางนะครับ ครูเองเป็นคนที่ไม่สุดโต่งไม่ว่าเรื่องอะไรนะครับหมายความว่า เราก็ใช้ชีวิตของเรากลางๆนะครับ อะไรที่ทำให้เรามีความสุขนั่นแหละ เราก็ทำของเราไปนะครับในทุกเรื่องของชีวิตแม้แต่การทำงานนะครับก็ทำให้ชีวิตเรามีความสุขมีความสุข
ค่ะขอบคุณค่ะ
ใครเห็นก็งง เสียงดังมีพลังขึ้นโดงพอแตกโป่งโค้งลงตกดิน ท่องเที่ยวเมืองสุโขทัย ได้เรียนรู้ที่อยู่ที่กิน สุโขทัยบรรยายไม่สิ้น ไม่ไม้บันส่วนทองม้วนบ้านกง